เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สิบเอ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ นายกรัฐมนตรีเข้าทำเนียบรัฐบาลลุ้นพรก.กู้เงินห้าแสนล้านบาทหลังโต้ฝ่ายค้านอย่างดุเดือดวานนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เข้าปฏิบัติงานที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลตามปกติโดยไม่มีวาระงานหรือกำหนดการทั้งการประชุมหรือการหารืออย่างเป็นทางการแต่คาดว่าจะใช้เวลาติดตามการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพิ่มเติม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือพรก.กู้เงินห้าแสนล้านวันที่สองที่จะมีการลงมติในวันนี้หลังจากวานนี้นายกรัฐมนตรีได้เข้าชี้แจงต่อที่ประชุมอย่างดุเดือดและโต้ฝ่ายค้านในหลายประเด็นด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวอย่างไรก็ตามภายหลังจากที่ฝ่ายค้านอภิปรายสรุปภาพรวมก่อนลงมติคาดว่านายกรัฐมนตรีจะเดินทางเข้าร่วมการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันสุดท้ายค่ะ ด้านประธานวิปฝ่ายค้านพอใจภาพรวมอภิปรายพรก.กู้เงินห้าแสนล้านบาทเฉ่งนายกรัฐมนตรีใช้คำพูดข่มขู่สมาชิกคุกคามสิทธิ เสรีภาพของประชาชนค่ะ นายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านกล่าวถึงการอภิปรายพรก.กู้เงินห้าแสนล้านบาทเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนว่าพอใจการทำงานของสมาชิกฝ่ายค้านที่ชี้ให้เห็นถึงปัญหาวินัยการเงินการคลังหรือช่องทางที่จะทำให้เกิดการทุจริตแต่ที่ทุกคนเป็นห่วงคือเกรงว่าการนำเงินมาใช้ไม่เกิดประโยชน์และไม่ตอบโจทย์การแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า และเศรษฐกิจซึ่งเป็นการกู้เงินที่ไม่มีแผนงานเป็นเช็คกระดาษเปล่าและที่น่าผิดหวังคือการตอบคำถามของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ใช้อารมณ์และบดบังเนื้อหาสาระซึ่งมองว่าคำพูดของนายกรัฐมนตรีนั้นตีความได้ว่าข่มขู่สมาชิกทั้งที่เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดนายกรัฐมนตรีจะต้องระมัดระวังให้มากหากใช้คำพูดข่มขู่เช่นนี้ก็เป็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพประชาชนเพราะหากสสกลัวคำขู่ก็ไม่กล้าทำงานประโยชน์ของประชาชน ขออภัยค่ะ ประโยชน์ของประชาชนก็จะเสียไปจึงขอตำหนินายกรัฐมนตรีเพราะในอดีตไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนใดใช้คำพูดข่มขู่สมาชิกเช่นนี้ส่วนการประชุมวันนี้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านพรรคเพื่อไทยจะเป็นผู้กล่าวสรุปก่อนจะลงมติทั้งนี้ยอมรับว่ามีสมาชิกหลายคนต้องการเสนอให้ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาตรวจสอบทั้งข้อเสนอที่ให้ใช้กรรมาธิการชุดเดิมที่ตรวจสอบเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทครั้งที่แล้วและบางส่วนก็เสนอให้ตั้งกรรมาธิการชุดใหม่เพราะชุดเดิมทำงานล้มเหลวแต่สุดท้ายก็ต้องดูว่าวันนี้พรก.จะผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาหรือไม่ค่ะ ปิดท้ายกันที่สบค รอประเมินเปิดเรียนพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะหวั่นกรณีพบผู้เสียชีวิตหลังฉีดวัคซีนกระทบเป้าการฉีดเข้มมาตรการซีลแคมป์ก่อสร้างค่ะ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ในฐานะผู้อำนวยการสปก.สบค.กล่าวถึงการเปิดเรียนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สิบสี่ มิถุนายนนี้ว่าขณะนี้กำลังรอประเมินส่วนการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการศึกษาแล้วจะมีโอกาสเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนหรือไม่นั้นพื้นที่สีแดงเข้มเท่าที่ฟังจากกระทรวงสาธารณสุขยังคงมีความเป็นห่วงหากเปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์มีความเป็นไปได้ค่ะแต่ทั้งหมดต้องฟังกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักซึ่งสบคกำลังเพิ่มความเข้มข้นในมาตรการสำหรับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงหรือมีผู้ติดเชื้อจำนวนมากโดยวันนี้จะเริ่มมาตรการการซีลแคมป์ก่อสร้างต่างๆให้เข้มงวดมากขึ้นเพื่อทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อลดลงซึ่งจะเป็นการประเมินสถานการณ์ควบคู่กันไปค่ะโดยการซีลแคมป์ก่อสร้างจะใช้กำลังเจ้าหน้าที่จากหน่วยความมั่นคงทั้งตำรวจทหารและเทศกิจเข้าตรึงกำลังควบคุมแคมป์คนงานก่อสร้างเพราะพบว่าแรงงานต่างด้าวตามสถานประกอบการต่างๆมีผู้ติดเชื้อแต่ยังมีการเคลื่อนย้ายแรงงานไปจุดต่างๆเพราะฉะนั้นจากนี้จะใช้กำลังอย่างเข้มข้นมากขึ้นพลเอกณัฐพลยืนยันว่าจะเป็นมาตรการที่ค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นขึ้นค่ะโดยหากอีกระยะหนึ่งแล้วสถานการณ์ดีขึ้นก็จะมีการผ่อนคลายเพราะต้องระมัดระวังเรื่องเศรษฐกิจควบคู่ไปด้วยและจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.